แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับโรงพักกระโพขยายผล ใช้ลาน เล่นฟุตบอลของโรงพักให้ชาวนาเอาข้าวมาตากเอาข้าวเปลือกมาตาก นี่ขยายผลจากโครงการศีลห้า เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าโครงการศีลห้าเนี่ยทำได้ หลายอย่างหลายประการถ้าเราคิดจะทำนะครับ ถ้าท่านยังสารวันเตี้ยลงยังไม่คิดจะทำผมให้อีก100 ปี มันก็อยู่แบบนี้แหละ แต่ถ้าเราทำเนี่ยมันจะเกิดมรรคเกิดผลขึ้นมาเนี่ยอย่างผมทำนี่ โครงการ ของผมนี่นายบินบรรลือฤทธิ์นี่มาร่วมเปิดงานเลยที่ วัดป่าอาเจียงวัดนี้เป็นต้นฉบับของช้าง ผมไปเปิดโครงการน้ำใต้ดินที่นั่น แล้วผมก็ขุดเองด้วย น้ำใต้ดินนี่มันไม่ใช่ยากเย็นเข็นใจใช้แรง เรามีตังน้อยเราก็ทำธนาคารน้ำใต้ดินแบบ ปิด แต่ถ้าเรามีตังมากทำน้ำใต้ดินแบบเปิดนี่ ขุดไป10 เมตร10 เมตร เนี่ยแล้วตรงกลางใส่สะดือเนี่ยคือให้มันถึงดาน ให้มันถึงตาน้ำแล้วมันก็จะมีน้ำใช้ทั้งปี ส่วนน้ำใต้ดินนั้นมันจะเป็นน้ำชะลอเหมือนกับแก้มลิงแต่อยู่ใต้ดิน ผมถามชาวบ้านว่าขุดแล้วเป็นยังไง เพิ่งขุดได้7 เดือนนะครับชาวบ้านบอกว่าโอ้ยหลวงพ่อสมัยก่อนที่ล้างถ้วยล้างชามอีฉันเนี่ยมันเน่าเป็นที่เพาะพันธุ์ยุง แต่ปัจจุบันนี้มีธนาคารน้ำใต้ดินปุ๊บมันแห้ง แล้วบริเวณบ่อน้ำใต้ดินเนี่ยกล้วยมันงามหญ้าก็งามอะไรอยู่บริเวณนั้นงามหมด เพราะฉะนั้น1 ไร่ต้องขุดให้ได้20 บ่อครับ แล้วท่านจะมีน้ำใช้ตลอดปี แล้วโครงการน้ำใต้ดินนี่ขณะนี้คนอีสานตกงานเยอะมากนะครับเพราะว่าเขาไม่มีงานให้ทำโควิดเนี่ยเพราะฉะนั้นคนอีสานจึงกลับบ้าน พอไปเจอหลักการน้ำธนาคารใต้ดินเท่านั้นเขาวางโครงการวางโปรเจกต์ยาวเหยียดได้ว่าต่อไปนี้อีสานจะไม่แล้งครับ เพราะธนาคารน้ำใต้ดินเกิดขึ้น แล้วผมก็ไปลงมือทำสส ธนากร ปรีชาชนะชัยก็มาช่วยผมขุดนะครับ มาช่วยผมขุด ว่าโครงการหลวงพ่อดี จนในที่สุดมูลนิธิวัดอินทรามต้องซื้อที่ให้ผมอีก8 ไร่ ให้ผมไปทำโครงการ ใหญ่ ไปทำเป็นศูนย์ใหญ่ที่ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ ก็ขอแถมท้ายนิดเดียวว่าท่าน บุญทันดอกไทยสงฆ์ศาสตราจารย์ดร.บุญทันดอกไทยสงฆ์เพิ่งเป็นอาจารย์สอน วิชาการผมมาเจอผมที่ไหนบอกโอ้โหหลวงพ่อเก่งจริงๆเลยไปทำธนาคารน้ำ ใต้ดิน ที่ อีสานได้ ผมฝาก อำเภอพิมายด้วยนะมาญาติพี่น้องผมอยู่อำเภอพิมายเยอะต้อง ขอโอกาสหลวงพ่อนะนี่จะไปทำให้เพราะ อาจารย์ปู่บุญทันนับถือกันมาก ก็คิดว่า จะขยายผลไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมอยากให้พระเราเนี่ย ถึงเวลาแล้วครับมันถึงเวลาแล้ว อย่าไปนอนหลับทับสิทธิ์ วิกฤตมันเป็นโอกาสแล้วนะครับ เป็นโอกาสทองนาทีทองของเราแล้ว ที่เราต้องโชว์ศักยภาพ โชว์ความสามารถ แล้วถ้ามันจะกลัวว่าที่หลวงพ่อพูดหลวงพ่อมีตังก็ทำได้สิไม่ใช่ ผมจำทฤษฎีของหลวงพ่อฟื้นชุตินทโลท่านบอกไว้ว่าเอางานก่อนทำงานให้ประจักษ์ก่อนทำงานให้มันชัดก่อนแล้วเงินมันจะตามมา นี่ครับ ทฤษฎีพ่อฟื้นแต่ทฤษฎีของผมเมื่อกี้หลวงพ่อรองจังหวัด4ของผม5ท่านเอาไปใช้ได้เลย1มีที่ให้เล่นมีเวทีให้ดำเนินการแล้วเพราะท่านเป็นสมาชิกโครงการแกนนำเครือข่ายหมู่บ้านรักษาศีลห้ามีเวทีให้เล่นแล้ว ท่านมีที่แล้ว ถ้าไม่ต้องไปรอช้าลงมือทำเลยทำเลยทำเลยแล้วทุนมันจะตามมาทุนอันดับแรกเรามีแล้วคือทุนศีลห้า นี่ ศีลห้ามาทำห้าก็มีขึ้นมาเงินทองก็จะไหลมาเอาหลวงพ่อก็ทำจริงอ่ะหลวงพี่นั่นทำจริงอ่ะ เนี่ย เท่านั้นยังไม่พอเราต้องใช้ทอทหารอดทนนะครับ ผมไปทำที่อีสานโอ้โห ชาวบ้านผมมันจะเป็นไปได้ยังไงหลวงพ่อมันจะมีน้ำได้ยังไงอ่ะโยมคอยดู โยมคอยดู นี่แรกๆจะมาเท้าซะเอวมันจะเป็นไปได้ยังไงโอ้หลวงพ่อแกเรียนถึงด็อกเตอร์แกแทบจะเพี้ยนแล้วมั้งบอกโยมแล้วค่อยดู แต่ทฤษฎีก็บอก1 ปี เนี่ย1 ปีจะรู้ผล น้ำจะไม่ท่วมด้วยนะครับเพราะน้ำมันไหลมาปุ๊บมันจะลงไปใต้ดินหมดเลย แล้วหนึ่งบ่อที่อาจารย์บอกว่า2 เม็ดหมายว่า1 วากันแล้วกันวาคูณวา หรือเม็ด2 เม็ดคูณ2 เม็ดเท่ากับ1 วาพอดีเนี่ยน้ำจะอยู่ในนั้นประมาณเกือบ 2,000 ลิตรนะครับ ผมจะบอกให้ เนี่ยแล้วเรามีตั้ง1,000 บ่อนะครับผมไปทำน้ำให้อีสาน เป็นล้านล้านลิตรแล้วครับ เนี่ย ด้วยผมลงทุนให้บ่อละ100 บาท บ่อละ100 บาท ให้เขาไปซื้อยางซื้ออุปกรณ์ง่ายๆขวดน้ำที่ทิ้งก็มาบิดใส่น้ำแล้วก็ใส่ไป มะพร้าวแห้งมะพร้าวเปียกที่ไม่ใช้ใส่ไปเลย ของวัสดุที่เหลือใช้ นี่แหละครับ ที่ของง่ายๆไม่ได้ของยากเย็นเข็นใจเลยแต่เพียงแต่เราเนี่ย ลงทุนแรงเท่านั้นแหละครับ ทุกอย่างมันก็จะสำเร็จ ลุล่วง สมดังเป้าหมายผมฝาก ท่านไว้เรื่องนะครับว่าขณะนี้ชาวนากำลังน้ำตาตกเพราะข้าว เขาบอกว่าหลวงพ่อมีตังค์เท่าไหร่ก็ซื้อได้เยอะทำไมขนาดนั้นตอนนี้ข้าวราคา โลละ5 บาทนะครับข้าวเปลือก เพราะว่าข้าวชาวนาที่ ชื้นเปียกมาก พ่อค้าตีราคาให้5 บาท มันผมจะทำโครงการต่อยอดต่อไปว่าผมจะทำธนาคารข้าวจะเปิดโรงสีที่กระโพนั่นแหละที่ท่าตูมนี่แหละ รับสีข้าว และให้โยมเอาข้าวไปขาย เนี่ยเพื่อที่จะให้ชาวนานั้น มีอาชีพลืมตาอ้าปาก ให้เกษตรกรไทยมีชีวิต เพราะปัจจุบันเราแพ้เกษตรกรชาวญี่ปุ่นเขาครับ เขาขายเราขายข้าวโลละ5 บาทเขาขายข้าวกำมือเดียว500 บาท200 บาท300 บาท เขาผลิตเป็นขนมครับ แล้วเราต้องไปดูงานเขาเราต้องเสียค่าบัตรนะครับ แล้วเขาก็อยู่แค่นี้ญี่ปุ่นมาอยู่แค่นี้แล้วคนไทยทำไมเราไม่ทำแบบนั้นบ้างครับ นั้นผมก็คงสรุปจบในเบื้องต้นแค่นี้นะครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิสิทธิ์ประชานาถหรือว่าหลวง